แมวที่บ้านใครเป็นแบบนี้บ้างนะคะ ดูนะคะ อาจะให้ดูนะคะว่าเนี่ย แมวบ้านเนี้ย เป็นกันทุกตัวเลย เมื่อกี้พี่สีหมอกนะคะ เพิ่งกินไป เขาทิ้งร่องรอยไว้ดูสิคะ อาหารหล่นเต็มพื้นเต็มไปหมดเลย ไม่รู้เขากินแล้วเขาคาบออกมาด้วยหรือเปล่า แต่พี่ปังปังเนี่ยยังไม่เห็นกระเด็นออกมานะคะ อ่ะพี่ปังปังอิ่มแล้ว ดูสิคะ ดู ดูคนมีความผิดนะคะ พอกินเสร็จเนี่ยขึ้นไปนั่งอยู่ข้างบน แล้วเป็นแมวที่ชอบทำหน้านิ่ง หน้าเดียวดู อะไร เหมือนรู้ตัว จ้องมา ไม่สนใจแล้ว หลบหน้าหนีแล้วนะคะ สไตล์เขาเลยนะคะ อ่ะ ดูน้องมินากินต่อดีกว่า ลักษณะการกินของน้องมินาก็ไม่หกนะคะ ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้พี่สีหมอกเขา เล่นอะไรของเขา แต่ธรรมชาติแล้วแมวไม่น่าจะกินหกได้ขนาดนี้นะคะ แต่แมวบ้านนี้กินกันหกมากเลย เลอะพื้นเต็มไปหมด ดูสิคะ มินาไม่เป็นนะคะ เพราะเขาเป็นผู้หญิงเรียบร้อย ดูทานสิคะ กินอาหารของพี่ๆอยู่นะคะ อาหารเนี่ยไม่ใช่ของพี่ๆอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีอาหารของมินาผสมไปด้วยนะคะ จะเป็นอาหารแมวเด็กนะคะ อิ่มยังลูก น่าจะอิ่มแล้วนะคะ เริ่ม เริ่มนิ่งแล้วค่ะ น่ารัก เรียบร้อย